โดยทางสบคเนี่ยก็ได้มีการรายงานของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นรายสัปดาห์นะครับอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ทางสบคเนี่ยได้รายงานจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย
ค่ะ ใช่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเฉลี่ยเป็นวันแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูผ่านอินโฟของเรานะคะ
ครับ
เฉลี่ยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายต่อวันค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของผู้เสียชีวิตกันบ้างค่ะ รายสัปดาห์นะคะ
อืม
ซึ่งในสัปดาห์ที่ สองถึงแปด กรกฎาคมเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ราย
ครับ
เฉลี่ยเป็นวันแล้วอยู่ที่จำนวน สาม รายต่อวันค่ะ ขณะเดียวกันถ้าเรามองภาพรวมของผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ ก็มีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสะสมแล้วนะคะ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รายด้วยกันค่ะ
ครับ
และถ้าดูภาพรวมของผู้เสียชีวิตนะคะ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ ผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นภาพรวมของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยบ้านเรานะครับของตลอดเอ่อทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สอง ถึงวันที่ แปด เอ่อ กรกฎาคมนั่นเองครับผู้ชมครับ